ค่ะสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Buddy Creation Page นะครับ ก็ มาวันนี้เรามาจะมา LIVE สอน Final Cut นะครับเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่ม layer ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็พอดีมีอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์นะฮะ ถามมานะครับว่า ว่า อยากจะรู้หลายเรื่องเลยเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ก็เอามาแนะนำกันนะครับ โอเคครับหากลับแล้วครับ เดี๋ยวกำลังจะหาดู LIve ตัวเองอยู่ หาไม่เจอ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตเข้ามาใน เพจนิดนึง มาดูนะครับว่ามันขึ้นหรือเปล่า ควรที่จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อ่า โอเค เห็นแล้ว มีขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอแชร์ไป ใน แชร์ไปในในใน private group ก่อนนะครับตอนนี้ผมมี private group อยู่นะครับ สำหรับ สำหรับคนที่ชอบเรื่องวิดีโอนะฮะ เรื่องตัดต่อวิดีโออะไรพวกนี้นะครับ ก็ เข้าขอเข้ามาจอยได้นะครับ Buddy Creation private group นะครับ เดี๋ยวนะครับ ปุ๊บ อ่า ไม่เห็น โอเค ไม่เป็นไร แชร์ตรงไปที่ อ๋อโอเค ก็ยังงงๆอยู่นะฮะ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้เริ่มสอน ตอนนี้อ้าว more option แชร์ไปที่ไหนยังไง ไปกดอะไรผิดเข้าก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวอีกทีนะครับ เดี๋ยวอีกทีนะครับ โอเค ก็อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปแชร์ที่หลังแล้วกัน หรือใครที่ดูอยู่แล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากแชร์ไปด้วยนะครับ ใครเข้ามาชมก็ทักทายกันด้วยนะ ทักทายกันด้วยนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเพิ่ม layer นะครับ เพิ่ม layer ทำอะไรได้บ้างนะครับ จริงๆแล้วการเพิ่ม layer เนี่ยก็คิดง่ายๆนะครับ คิดว่าเหมือนกับว่า layer เนี่ยคิดเหมือนเป็นเป็นอาหารแล้วกัน เหมือนแฮมเบอร์เกอร์ดีไหมฮะ จะได้เห็นภาพ คือแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมันจะมีขนมปังใช่ไหม มีผักรอง แล้วก็มีเนื้อใช่ไหมครับ แล้วก็มีขนมปังข้างบนอีกทีใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นชั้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 นไปนะครับ คุณก็จะเห็นนี่ก็คือการเพิ่ม layer ของของการตัดต่อวิดีโอเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คราวนี้ถ้าคุณจะมองภาพให้ชัดก็คือว่าแล้วเวลาคุณเพิ่ม layer แล้วเนี่ย เวลาเพิ่ม layer แล้วเนี่ย คุณจะเห็นอะไรนะครับ เหมือนกับว่าสมมุติว่าคุณทำอาหารจานหนึ่งแล้วคุณมองจากข้างบนลงมานะครับ สมมุติว่าทำยำหมูยอแล้วกัน ก่อนอื่นต้องมีจานวางใช่ไหมแล้วมีผักรองจานรองจานซะหน่อยยำหมูยอลงไปแล้วก็ผักชีลงไปนะครับ ถ้าคุณมองจากข้างบนเนี่ย คุณจะเห็นยำหมูยอของคุณ คุณจะเห็นผักชีก่อน เห็นหมูยอแล้วค่อยเห็นผักรองจาน แล้วค่อยเห็นจาน เพราะฉะนั้นจานคุณจะเห็นไม่เต็มไม่เต็มจานใช่ไหมครับ มันก็คือมันก็คืออันนี้แหละครับ ก็คือคือ layer ที่เวลาคุณมองออกไปนะครับ เดี๋ยวลองลองเข้าไปในโปรแกรมกันดูนะครับ คราวนี้พอคุณเข้าใจแล้วว่า layer มันซ้อนกันอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันก็ง่ายนิดเดียวก็คือว่า คุณเวลาคุณตัดต่อแล้วคุณอยากจะเพิ่มอะไรขึ้นไปนะครับ มันก็จะเป็นชั้นชั้นชั้น ชั้นไหนที่อยู่ข้างบนคุณจะเห็นชั้นนั้นก่อน แค่นั้นเองนะครับ ชั้นไหนที่อยู่ข้างบนคุณจะเห็นชั้นนั้นก่อนนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่มเข้าไปสอนละหวังว่าอาจารย์ที่ที่ตามอยู่จะจะเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเข้ามาไม่ทันก็เดี๋ยวไปไล่กลับดูเอานะครับ เพราะอันนี้เป็นเป็นที่อาจารย์ขอมาโดยเฉพาะเลย โอเค ลองเข้าไปดูนะครับก่อนอื่นเราก็เปิดโปรแกรม Final Cut ขึ้นมานะครับ พอเปิดโปรแกรม Final Cut ขึ้นมาแล้ว คราวนี้เราก็ไปสร้าง New Library นะครับ เหมือนที่เคยสอนไปคลิปที่แล้วนะครับ พอเปิด New Library สมมติผมตั้งชื่อเอาไว้ ผมตั้งชื่อว่า Final Cut Pro แล้วกันนะครับ แล้วก็เซฟเอาไว้ พอเซฟปุ๊บ ตอนนี้มันจะมี Library แล้ว ซึ่งในในนี้จะเป็นอะไรที่เปล่าๆ ไม่มี Footage ไม่มี Media ไม่มีโปรเจกต์ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น คราวนี้เราก็สิ่งที่ต้องทำก็คือว่าเอา Footage เข้ามาก่อน ก็กด Import Media เข้ามานะครับ อันนี้ผมเตรียมเอาไว้ Footage ไว้นิดหน่อยนะฮะก็ไปเลือก Footage ที่เตรียมไว้นะครับผมเตรียมไว้ในนี้ Live Footage นะครับ ถ้า double click มาดูจะเห็นว่ามันมี Footage มีอะไรอยู่ในนี้เยอะแยะไปหมด มีภาพนิ่ง มีอะไรต่ออะไรพวกนี้ด้วยนะครับคราวนี้เรา Import เข้ามา พอ Import เข้ามาแล้วเนี่ยจะเห็นไหมครับว่า ตอนนี้เราก็ยังไม่มีโปรเจกต์กดอันนี้หลบไปก่อนจะได้เห็นภาพชัดๆนะฮะ คราวนี้มาโปรเจกต์เรายังว่างๆใช่ไหมครับเราก็ขึ้นโปรเจกต์ใหม่เลยเราก็แค่ วิ่งมากด new project นะครับอันนี้อันนี้เป็น footage ที่เราโหลดมานะครับ อันนี้ก็โหลดภาพผมลงมาสร้าง new project พอเราสร้าง new project ขึ้นมาสมมติว่าตั้งชื่อเหมือนเดิมไปก่อน Final Cut Pro X นะครับ โอเคแล้วกดโอเคไปคราวนี้โปรเจกต์จะมีไทม์ไลน์เกิดขึ้นละเห็นไหมครับ คราวนี้เราก็ลองเอาภาพลงมาภาพแรกลงมาสมมติผมเอาภาพตัวนี้มา สมมติผมจะมาสอนคุณอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วผมก็ เอาตัดหัวออกไปนิดนึงแล้วกันนะฮะ ตัดหัวตรงนี้ออกไปปึ๊บตรงนี้นะครับก็กด I นะครับมันก็คือตัว in in นะครับ เสร็จปุ๊บก็ลากลงมาสมมติผมลากตัวนี้มาแล้วนะ อันนี้เป็นเป็นภาพที่หนึ่งอยู่ด้านล่างเหมือนที่อธิบายเมื่อกี้มันก็คือจานนั่นเองมันคือจานใส่อาหารที่มันอยู่ที่พื้นล่างสุดใช่ไหมครับทำให้เข้าใจง่ายๆนะครับมันคือจานคราวนี้ผมจะเอาอะไรลงมาต่อไปนะครับที่มาอยู่บนจานนั้นสมมุติว่า ผมเอา footage ตัวไหนดี เอาลองเลือกสักตัวหนึ่งเอาตัวนี้สมมติผมจะเอาตัวนี้พอตัวนี้พอลากขึ้นมาใช่ไหมครับมันจะอยู่บนจานถ้าถ้าไอ้ footage ตัวนี้ไซส์มันเท่ากับ footage ตัวล่างมันก็จะบัง footage ตัวล่างหมดถูกไหมครับมันก็จะคุณจะต้องเห็นแต่ตัวข้างบนข้างล่างจะไม่เห็นสมมติผมเอาอีกอันนึงลงมาทับข้างบนก็จะเหมือนกันถ้ามันขนาดเดียวกันปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเห็น ข้างบนเป็นตัวแรกนะครับเพราะว่าตัวไซส์มันเท่ากันคุณก็จะไม่เห็นตัวล่างจนถ้าคุณเลือกมา ที่ไม่มีชั้นข้างบนอยู่แล้วคุณก็ถึงจะเห็น นะครับอันนี้คือการเพิ่ม layer ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคคราวนี้เรามาดูว่าแล้วเราเราทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับเวลาที่เราเพิ่ม layer อย่างนี้เข้าไป สมมุติว่า สมมุติผมต้องการเอาภาพมาไว้ตรงมุมนี้เอาภาพชั้นบนนะฮะมาเป็น corner เอามาอยู่ corner สมมุติว่าเป็นภาพที่ผมอธิบายอะไรสักอย่างเอาออกไปอันก่อนนะเอาให้เหลือแค่อันเดียวจะได้ดูกันง่ายๆเข้าใจง่ายๆคลิกอันนี้สิ่งที่ผมทำก็คือสมมติว่าถ้าผมกดตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะหรือตัวนี้นะครับคุณก็จะสามารถย่อขยายภาพได้อย่างง่ายๆเลยเห็นไหม พอย่อลงมาปุ๊บคุณจะเลื่อนไปตรงไหนก็ได้ละ ตอนนี้ก็เป็นภาพซ้อนภาพแล้วเป็น picture in picture ละเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ภาพที่อยู่ตรงนี้คุณสามารถจะปรับไซส์ยังไงก็ได้หรือว่าถ้าคุณกดมาตรงนี้นะครับ ไปเลือกที่ตัวภาพนะฮะคุณจะเห็นว่าตัวนี้มันจะมีรายละเอียดอยู่ตรงนี้ขนาดของมันจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ เหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ something อะไรเนี่ยนะครับถ้าคุณกดไปเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บมันจะจะใหญ่ขึ้นเป็นไซส์ปกติเห็นไหมครับนี่ก็คือ คือคุณสามารถจะปรับได้สองที่นะฮะ ถ้าคุณคุณจะย่อจากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ drag ตรงนี้เลยก็ได้ง่ายดีนะครับเสร็จคุณก็ไปไว้ที่ที่คุณต้องการสมมติคุณไว้ตรงนี้ อ่ะไปตรงนี้ โอเค อันนี้คือเป็นเป็น picture in picture นะ ง่ายใช่ไหมฮะ แค่เอาภาพลงมาปุ๊บกดตัวนี้แล้วเลื่อนทีเดียวเลย คุณได้ภาพซ้อนขึ้นมาละ ง่ายเห็นไหมครับ อ่า คราวนี้คุณลองดูว่า เอ่อ อันนี้มัน plain ไปหน่อย มันคัดมันตรงตรง plain หน่อย สมมติว่าผมเอาตัวนี้ ตัวนี้มันคือเฟรมที่เป็นกรอบกรอบรูปเล็กๆ เฉยๆนะครับ แล้วโดนเจาะว่างเป็นไฟล์ พี เอ็น จี format นะฮะ ผมเอาตัวนี้ขึ้นมา ปุ๊บ เห็นไหมฮะ ไซส์มันไซส์เดียวกันที่ผมทำมา มันใหญ่เหมือนกัน ผมก็ย่อมันลงมา เฟรมนี้มันอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ แล้วผมก็ลากมา มาที่กรอบตัวนี้ อ่า นะครับ ลากมาให้พอดี พอลากมาพอดีปุ๊บ ตอนนี้เนี่ย อ่า ถ้าขยายขึ้นมาหน่อยจะเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นตรงขอบเฟรมใช่ไหมครับ ว่าเฟรมมันจะกลายเป็นเหมือนกรอบรูปหรือกรอบทีวีขึ้นมาทันทีเลย อันนี้มันก็คือแค่เราเพิ่ม layer ขึ้นไปข้างบนอ่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมฮะ แค่เพิ่ม layer ขึ้นไปข้างบนนิดเดียวเอง เห็นไหมครับ เป็นชั้นชั้นชั้นขึ้นไป อยากให้เห็นอะไรก่อน ก็เอาสิ่งนั้นอยู่ด้านบน เห็นไหมครับ อันนี้คุณมีเฟรมแล้วนะ ถ้าเอาเฟรมออกปุ๊บ ก็จะเป็นเป็นภาพแบบนี้ไม่มีเฟรมอ่ะ อันนี้มีเฟรมนะครับ แล้วคุณก็สามารถจะเลือกเฟรมแบบไหนก็ได้ หรือคุณไปทำเฟรมแบบไหน หรือไปหาเฟรมอะไรมาก็ได้นะครับ ที่ที่มันมีอยู่ทั่วไปเอามาวางมันก็จะดูดีขึ้นมาทันที เห็นไหมครับ อ่าอันนี้คือเราเราเพิ่มแค่สามชั้น แต่ถ้าคุณอยากจะเพิ่มมากกว่านี้ คุณจะเพิ่มไปกี่ชั้นก็ได้ครับ คุณเพิ่มไปได้จน โอ้มันเพิ่มไปได้เรื่อยๆครับนะครับอ่าโอเคเห็นไหมฮะอันนี้ก็แค่เพิ่ม layer ขึ้นมา อันนี้เป็นลักษณะที่คุณเอาภาพแบบเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้ก็ดูดีขึ้นแล้ว เห็นไหมครับ ไม่ยาก คราวนี้เดี๋ยวเราลองเราลองแบบอื่นดูบ้างนะครับ โอเค อ่าสมมุติว่า โอเค เราจะใส่ตัวหนังสืออ่ะมาตรงนี้ พอกดตัวที่ text ตัวนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือตัว title title คือตัวหนังสือนั่นเอง ในตรงนี้จะมี title กับ generator นะครับ ตอนนี้เรามาคุยเรื่อง title เอาแบบง่ายๆ ใส่ตัวหนังสือง่ายๆ พอคุณกด title เข้ามาเนี่ยมันก็จะมี option ให้เยอะ เลือกเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมจาก Final Cut เองนะเป็นเป็น ทรี ดี มันก็มีเป็นอะไรที่ เขาเตรียมมาให้เราแล้ว เราแค่ลากลงมาแล้วพิมพ์ใส่ลงไปเฉยๆมี animation ให้เสร็จเลยเห็นไหมฮะ มันก็ง่ายๆ สมมุติว่าผมเลือกเอานี้ build in out แล้วผมเอาแค่เอา fade นี้แล้วกันนะดู clean clean อ่ะผมเอาตัวหนังสือนี้ลงมา ผมก็ลากขึ้นมาไว้ข้างบนเหมือนเดิม อยู่บน layer ด้านบนนะครับ พออยู่เป็น layer ด้านบนปุ๊บ คราวนี้คุณคุณเห็นตัวหนังสือตรงนี้ละอ่าสมมติผมลากมาไว้ข้างล่างตรงนี้ละกันอ่าเปลี่ยนชื่อซะหน่อยนะครับ พอจะเปลี่ยนชื่อก็ง่ายๆนะฮะ ก็กดมามุมขวาบนนะฮะ จะเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะฮะ ตัวนี้กดมุมขวาบนปุ๊บ ตรงนี้คุณก็โอเค คลิกตรงนี้คุณก็สามารถที่จะ control กับตัวหนังสือได้ จะเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนสี เพิ่ม shadow ทำอะไรก็ได้อะนะฮะ โอเค สมมุติว่าตอนนี้มาปุ๊บเอาเราเปลี่ยนชื่อก่อนกดตรงนี้ เอาเขียนเป็น Buddy แล้วกัน นะครับพอกดเป็น Buddy ปุ๊บอ่ะไปดูรายละเอียดนะฮะพอคุณเลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยคุณจะเห็นว่า ด้านล่างเนี่ย คุณสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ นะคุณสามารถเปลี่ยนฟอนต์เป็นฟอนต์อะไรก็ได้ที่คุณมีอยู่ในในคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับที่ Final Cut อ่านสมมติว่า ผมเอาฟอนต์ clean clean แล้วกันเอาเอาตัวนี้แล้วกัน ง่ายๆตัวนี้นะครับ อพอเลือกฟอนต์ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยจะย่อจะขยายอะไรก็อยู่ที่ไซส์ตรงนี้แค่นั้นเองก็เลื่อนไปเลื่อนมาแค่นั้นนะครับแล้วก็ถ้าคุณเลื่อนลงมาข้างล่างอีกคุณก็จะเห็นว่าคุณสามารถทำอะไรกับมันได้เยอะแค่ตัวหนังสือ ใส่ shadow ลงไปหน่อยใส่เงาลงไปพอใส่เงาลงไปปุ๊บตัวหนังสือมันก็จะคมชัดขึ้นเห็นไหมฮะ แล้วก็จะเพิ่มจะเลื่อนให้มันไกลใกล้ตัวหนังสือแค่ไหน หรือว่าจะทำให้มันเบลอ เงา shadow มันเบลอไหมอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้คุณก็ทำได้หมด นะครับง่ายมากเห็นไหมครับเปลี่ยนสีเงาก็ยังได้นะครับ หรือคุณจะเปลี่ยนสีตัวหนังสือก็มาที่หน้าเนี่ยครับที่ที่เขียนว่าหน้าเนี่ยคุณก็คลิกแค่คลิกตรงสีนะครับพอคลิกปุ๊บมันก็จะมีดินสอสีขึ้นมาพอเป็นดินสอสีขึ้นมาคุณก็แค่คลิก สีตัวนี้ แค่นั้นเอง นะครับคุณก็สามารถจะเปลี่ยนสีมันได้ละเห็นไหม อ่าสมมติว่าผมเอากลับเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมเอาเป็นสีขาวกลับไปเหมือนเดิม โอเคคราวนี้อ่า เราเอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับเพราะอันนี้เป็นเรื่องของ layer ละ ใช่ไหมครับ โอเคได้ตัวหนังสือละตัวหนังสือขึ้นเห็นไหมมันมัน มันง่ายมากเลยคราวนี้ตัวหนังสือเนี่ยมันก็เหมือนที่เราบอกว่ามันเป็นเป็น อะไรอยู่ข้างบนจะเห็นนั้นก่อนถ้าสมมติตัวหนังสือคุณไม่ได้อยู่ด้านบนตัวหนังสือคุณมาอยู่ด้านล่างเนี่ย มันก็จะโดนปิดทับด้วยภาพภาพที่มันใหญ่กว่าตัวหนังสือใช่ไหมอ่ะเราก็เลื่อนมันกลับมาเลื่อนมันกลับมาข้างบนคุณก็จะเห็นเพราะฉะนั้นชั้น layer มันก็เหมือนชั้นขนมเค้กนะครับหรือหรือเบอร์เกอร์นะครับหรือที่ผมอธิบายคือจานอาหารจานหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับแค่นี้เองคุณก็สามารถจะมีตัวหนังสือมีเฟรมรูปมี จัดได้ละคราวนี้เรามาลองอีกแบบหนึ่ง สมมติคุณมีกราฟิกอันนี้ผมมีกราฟิกตัวเดียวเลยนะ ตัวนี้อ่ะ มาลองไปโหลดมาให้คุณดูนะฮะว่า ทำอะไรกับมันได้บ้างเสร็จผมเจาะตรงนี้ให้มันทะลุ ออกไปแล้วเซฟเป็น พี เอ็น จี format นะครับแล้วผมแค่ลากมาไว้ตรงนี้อันนี้เรามีแค่สอง layer แค่นั้นเองนะครับ คุณก็จะได้ background ที่เป็นเหมือนห้องข่าวละ แล้วคุณก็มาที่ตัวด้านล่างนะฮะ เพราะว่าตัวด้านล่างคือภาพวิดีโอของผมเต็มใช่ไหมแล้วเราก็มาทำเหมือนที่เราทำตอนแรกเลยก็เปลี่ยนไซส์มัน นะครับเปลี่ยนไซส์มัน โดยการแค่ลากอย่างเงี้ยง่ายๆนะครับ แล้วก็ไปปรับให้มันใกล้เคียงกับจอจะใหญ่กว่าก็ได้นะฮะแต่มันก็จะเห็นเฉพาะตรงที่โล่งว่างอาจจะวางให้แบบทิ้ง space แบบเดิมก็ได้ฮะไซส์อย่างนี้ก็ได้ นะครับหรือจะขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็ เอาตัวไปไว้อยู่ตรงกลางก็ได้เห็นไหมครับ แค่นี้ คุณดูสิ นี่แค่สอง layer เองใช่ไหมคุณก็สามารถจะมี มีกราฟิกมีอะไรที่อยู่ที่ออกมาแล้วดูดีได้ละ ง่ายๆเห็นไหมครับ ไม่ได้ยากเลยฮะแล้วปรับก็เลื่อนขยายก็ง่ายและไวมากนะครับ อันนี้คือเรื่องของ layer นะครับ ว่าเราทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เอาภาพขึ้นมาซ้อนอะไรได้ยังไงบ้างนะครับ โอเค ก็สวัสดีครับอาจารย์เห็นอาจารย์ทักเข้ามาสวัสดี อาจารย์มาช้าไปนิดนึงหรือเปล่าก็ไม่รู้มาทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ถ้ามาไม่ทันเดี๋ยวอาจารย์ลองไล่ดูนะฮะอันนี้ทำให้อาจารย์โดยเฉพาะเลยนะครับ อาจารย์ วัชรานนท์นะครับ โอเค ลองดูอ่ะอันนี้ผม เห็นไหมครับ มีแค่สอง layer คุณก็สามารถทำทำทำอะไร ได้ให้มันออกมาดูดีได้ละ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูเรื่องอื่น โอเค อ่าเดี๋ยวลองลองมาดูเรื่องเอฟเฟกต์ง่ายๆบ้าง อันนี้ถ้าเป็นเรื่อง layer นะครับ ถ้าใครที่สนใจเรื่องนี้ถ้าถ้าดูแล้วไม่เข้าใจนะฮะก็เทคมาถามมาได้ message มาได้ คอมเมนต์มาได้นะครับ ไม่มีปัญหา แล้วผมจะรีบตอบนะครับ แต่ว่า อธิบายอีกทีหนึ่งมันก็คือว่าการเอาเอาภาพขึ้นมาซ้อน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  แต่ว่า เวลาคุณคุณตัดต่อเนี่ย ผมอยากให้คุณคิดอย่างหนึ่งก็คือว่าการตัดต่อวิดีโอเนี่ยอย่าไปคิดว่า ว่าโปรแกรมเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง แล้วเราพยายามที่จะใช้โปรแกรมมันทำนู่นทำนี่ คุณคิดใหม่นะครับ เวลาตัดต่อวิดีโอคุณคิดใหม่ คุณคิดว่า คุณต้องการอะไร คุณอยากเห็นภาพยังไง นะครับ โปรแกรมมันก็คือแค่เครื่องมือที่คุณใช้แค่นั้นเอง ในการตัดต่อหรืออย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้คุณทำสามารถจะทำแบบเดียวกันได้ ด้วยไม่ใช่เป็น step เหมือนที่ผมทำอะคือแบบอาจคุณอาจจะเริ่มอาจจะเริ่มทางนู้นก่อนทำทางนี้ก่อนเอาภาพแบบนี้มาลงหรืออะไรก็ได้แต่ตอนจบหน้าตาเหมือนกันอะไรแบบนี้ เนื่องจากว่าโปรแกรมมันคือเครื่องมือนะฮะเน้นอีกทีโปรแกรมมันคือเครื่องมือ คุณสามารถจะใช้ เครื่องมือเนี่ย อะไรก็ได้ที่คุณถนัดใช่ไหมครับ คุณจะตัดอะไรสักอย่างหนึ่งคุณจะใช้กรรไกรหรือคุณจะใช้มีดก็ได้ถูกไหมมันก็ขาดเหมือนกันอะไรแบบนี้อันนี้คือ concept ของเวลาที่คุณคุณจะทำทำงานตัดต่อนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวลองมาดูอีกเรื่องหนึ่งอ่าอันนี้เราคุยกันเรื่องอ่า เรื่องของ อ่า layer ไปแล้วนะครับว่าพอวาง layer ซ้อน layer มันทำอะไรได้บ้างมีภาพมีเป็น picture in picture ใส่เฟรมได้ทำอะไรได้ คราวนี้เรามาดูว่า Final Cut เนี่ยมันสามารถใส่เอฟเฟกต์อะไรได้แบบไหนได้บ้างง่ายๆ อันนี้คร่าวๆง่ายๆให้คุณเห็นไอเดียเฉยๆนะครับว่าถ้าคุณใช้โปรแกรมตัดต่อแล้วเนี่ย มันเร็วและมันสะดวกยังไงอ่ะสมมุติลองมาดูนะครับ อ่าสมมติว่า อ่ะ กลับเข้ามาที่หน้าเดิมเนี่ยนะฮะ อ่า footage ตัวเดิม สมมติว่าผมเอา เอาวิดีโอตัวนี้ลงมาสัก สักสองตัวก่อนนะครับก็เหมือนเดิมแล้วก็ลากมันลงมานะครับ อ่าผมไม่ต้องตัดอะไรนะฮะ เราลากลงมาให้เฉย หาวิดีโอสองตัวนี้เห็นว่าสีมันตุ่นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมถ่ายเป็น log file เอาไว้นะครับ ก็คือคือเพื่อที่จะว่าแต่งแต่งสีได้ดีขึ้นนะครับ โอเค อ่าสมมุติเรามาคลิกดูตรงนี้นะครับ จะพูดเรื่องเรื่องสีนะครับ ใน Final Cut เนี่ยคุณสามารถจะปรับแต่งสีอะไรได้เยอะมากทีเดียว นะครับ แต่ปัญหาที่คุณเจอก็คือ ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่ถนัดทางเรื่องทำทำสีอ่ะคุณไม่ได้เก่งทางเรื่องทำสีทำอะไรพวกนี้ คุณอาจจะแบบนั่งปรับกันอยู่เป็นชั่วโมงแล้วออกมาก็ยังไม่ถูกใจก็ได้ใช่ไหมฮะฮะนี่คือเป็นเป็นเป็นอะไรที่โปรแกรมมันให้ ถ้าคุณไม่มีความรู้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ว่าในทางเดียวกันสมมติเราไม่ใช้ตัวนี้ เราไปลองไปหา เอฟเฟกตัวอื่นที่มีอยู่มาสมมติผมลองไปดูตัวนี้นะครับ มาตรงนี้แล้วมาดูผมมีเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งที่มันใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ คุณแค่อันนี้มันเรียกว่า look กันนะครับ คุณแค่ลากมันมาไว้ข้างบน ข้างบน ข้างบนคลิปคุณนะครับ เห็นไหมครับว่าสีมันแตกต่าง พอลากมาไว้ข้างบนปุ๊บ คุณลองมาดู ภาพคุณโดนแต่งสีเป็นเรียบร้อยละด้วย โดย auto เลยด้วย ด้วย look ตัวนี้นะครับ เห็นไหมสีมันก็จะไม่เหมือน กัน คราวนี้ถ้าคุณสามารถจะทำแบบนี้แล้วคุณก็ไปค่อยๆแต่ง detail ได้ ซึ่งมันง่ายมากเลยปรับสีปุ๊บคุณก็ได้สีวิดีโอที่แบบอีก character หนึ่ง สมมุติเราเอาอันอื่นลงมาใส่เอานี้อ่าดูแดงๆลงมาวางดูปุ๊บวางปุ๊บเห็นไหมภาพก็เป็นเป็นอีกโทนหนึ่งแล้ว look มันก็จะเปลี่ยนไปอ่าสมมติเอาขาวดำลงมามั่งปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ drag แล้ว drop จบแล้วเห็นไหมครับ มันง่ายไหมง่ายใช่ไหมฮะง่ายมากเลยนะครับอ่ะคราวนี้อ่ะสีเขียวบ้างสิ อ่า อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็น option หนึ่งที่คุณสามารถจะทำได้นะครับนะครับในการในการ ในการแต่งสีในลักษณะที่คุณไม่มีความไม่มี skill เรื่องอ่า color มากนะครับ อีก choice หนึ่งก็คือคุณมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ effects นะครับ effect อันนี้วันนี้เรามาคุยเรื่องสีแล้วกัน อ่าเรื่องเรื่องภาพนะครับโดยรวมๆแล้วกันนะครับ สมมติว่าคุณเข้ามาดู เรื่องเกี่ยวกับภาพไม่เราไม่ต้องไปดูเรื่องอื่นนะ มาดู look ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นอีก plugin หนึ่งนะครับนี้ที่ผมซื้อมาก็ทำอะไรได้เยอะทีเดียว เดี๋ยวไปดูอะไรที่มัน simple กว่านี้อ่ะสมมติอันนี้อันนี้ simple ดี simple คือคุณแค่อยากรู้ว่าหน้าตาเป็นไงคุณเอาเมาส์มาลากไว้นะครับ มันก็จะโชว์ให้ดูเลยว่าอ๋อถ้าคุณใช้ plugin ตัวนี้นะ สีมันจะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับ ง่ายไหมแล้วพอคุณจะใช้คุณก็แค่ double click หรือคุณก็แค่ลากมันลงลงมาที่ตัว footage ของคุณที่คุณต้องการจะปรับแต่งสีแค่นั้นเองเห็นไหมครับ อันนี้คือ การ apply effect ลงไปที่คลิปของคุณมันง่ายมาก สมมติว่าเราเอาตัวนี้ลงมาเห็นไหมผมลากลงมาปุ๊บ ตอนนี้เอฟเฟกตัวนี้จะอยู่ข้างใน footage ของคุณเรียบร้อยแล้ว จะอยู่ใน footage ของคุณเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ถ้าคุณชอบแล้วก็โอเคนะลองคลิกเข้ามาดูตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นเลยว่านี่ blue stripe ตัวนี้อยู่ในนี้ ถ้าคุณอยากจะตกแต่งอะไรเพิ่มคุณก็สามารถทำตรงนี้ได้อีกนะใน detail นะครับ เพิ่มสว่างเพิ่มแสงเพิ่มสีเพิ่ม contrast อะไรก็ทำได้อีก นะครับเห็นไหมครับ ซึ่งมันง่ายมากคุณแค่ drop มันลงไปแล้วคุณก็มาแต่งแค่นั้นเองนะฮะ โอเค ง่ายไหมง่ายใช่ไหมครับโอเค ก็โอเคถ้างั้นก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับคุณก็มีไอเดียละ พอจะมีไอเดียละนะครับว่า ว่าการทำแต่ง layer มันทำยังไงใน Final Cut การใส่เอฟเฟกต์หรือว่า ใส่เอฟเฟกต์เพื่อแต่งสีหรือว่าอะไรมันจะเป็นยังไง ในใน Final Cut เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์คุณใช้เยอะมาก เยอะมากเฉพาะของตัวที่ติดมากับโปรแกรมเองก็เยอะอยู่แล้วทำอะไรได้มากอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวนี้เนื่องจากความ popular ของซอฟต์แวร์เนี่ย มันยังมีบริษัท outsource ที่มันทำ plugin ขายเพื่อใช้กับ Final Cut อีกเยอะมากเช่นเดียวกันซึ่งแบบแล้วแต่บริษัทบริษัทไหนที่ดีหน่อยคุณก็สามารถจะแก้ไขปรับปรุง detail modify จนเป็นของคุณเองได้เป็น look ของคุณเองได้หรือเป็นกราฟิกของคุณเองได้เยอะนะครับโอเควันนี้เราคุยประมาณนี้นะครับมีใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์เข้ามาขอบคุณมากครับสวัสดีครับอาจารย์กิ่งนะครับเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวอาจารย์ไปไล่ชมมาแล้วกันนะครับ คลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครที่สอน ใครที่ใช้ Final Cut อยู่ มือใหม่นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า น่าน่าลองดูนะครับผมแนะนำหลายคนนะฮะหลาย หลายคนโดยเฉพาะอย่างครูอย่างอาจารย์ วัชรานนท์เนี่ยนะครับเราเราเรามาเสร็จคุยกันเยอะเลยใช่ไหมครับว่าอาจารย์อยากรู้เรื่องนู้นเรื่องนี้ก็โอ้ก็เยอะมากเลยเราค่อยๆค่อยๆสอนไปทีละนิดละกันนะครับ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ตอนนี้จะต้องปรับมาทำคลิปวิดีโอเพื่อสอนนักเรียนนะครับก็ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่อาจารย์อย่างเดียวคนอื่นทั่วๆไปนะครับก็เหมือนกันนะครับ มันก็เลยมีข้อข้อแตกต่างตรงที่ว่าหลายหลายคนนะฮะที่ที่ผมเห็นครูหรือโค้ชเยอะมากตอนนี้ที่ใช้ใช้มือถือ ทำคลิปตัดต่ออยู่นะครับ แล้วก็ไม่ไม่ใช่มันไม่ดีนะฮะคือมันใช้งานได้สะดวกรวดเร็ว นะครับแต่ถ้าคุณอยู่บ้านเฉยๆแล้วคุณคุณมีคอมพิวเตอร์คุณมีโน้ตบุ๊กสักตัวมี iMac ตัวหนึ่งหรือว่ามีคอมพิวเตอร์ที่คุณสามารถทำงานได้เนี่ยคุณใช้โปรแกรมบนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันสะดวกและเร็วกว่ามากเหมือนที่ผมโชว์ให้คุณดูเมื่อสักครู่นี้กว่าดีกว่าที่คุณใช้แค่แบบนิ้วสองนิ้วแล้วก็ พยายามจะทำอะไรในมือถือของคุณโอกาสผิดพลาดหรือว่าเวลาที่คุณเสียไปกับการนั่งทำบนมือถือเนี่ยมัน มันผมเชื่อว่ามันนานกว่าใช้โปรแกรมแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่า โอ้โปรแกรมมันจะยากอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ คือโปรแกรมเนี่ยมันก็คือเครื่องมือ เป็นเครื่องมือให้เราทำงาน พอเรารู้ว่าเราต้องการจะทำอะไรแล้วเนี่ย คุณแค่หยิบเครื่องมือให้ถูก คุณจะตัดคุณก็หยิบกรรไกรหรือมีด ใช่ไหมครับ คุณจะต่อคุณเอาเรียงมาเรียงวาง หรือคุณจะใช้กาวหรืออะไรก็แล้วแต่แค่นั้นเองนะครับ ถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ได้แล้วเนี่ย โปรแกรมเนี่ย มันไม่ได้ไม่ได้ยากเลย แล้วผมจะบอกเลยนะว่าสำหรับตัวผมเองนะครับ ตัวผมเองทุกวันนี้ผมตัดต่อวิดีโอเนี่ย ผมทำงาน basic มาก คือคือ layer น้อยมาก แล้วก็งานออกมาง่ายๆ ใช้เครื่องมือไม่กี่ตัวเอง ทุกวันนี้นะครับที่นั่งทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ คุณลองไปศึกษาดูนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าไม่ยากเกินไปนะครับอ่าแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากช่วยกันแชร์ด้วยนะครับมีครูณชาเข้ามานะครับ เดี๋ยวครูลองกลับไป ดูคลิปนะครับ ครูมาช้าไปนิดนึง <laughs> นะครับ ครูลองไปไล่ดูนะครับแล้วก็ฝากฝากกดไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ถ้าใครคิดว่า มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ใครอยากรู้เรื่องอะไร เหมือนเหมือนอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์ฮะอาจารย์วัชรานนท์เนี่ยครับ เทคมาคุยกันไม่เป็นไร ตอนนี้ผมผมพร้อมที่จะ แชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้ แล้วก็คอนเซ็ปต์ของผมคือว่าผมไม่ เราจะสอนแบบเราพยายามจะไม่เน้นทฤษฎีเหมือนเมื่อสักครู่นี้เราไม่ต้องไปลงลึกว่ามันอะไรต่ออะไรมากมาย เอาแค่ว่าต้องการจะทำอย่างนี้ทำยังไง หนึ่ง สอง สาม แล้วจบเราทำได้ อันนี้ถือว่า happy สุด ทุกวันนี้เราต้องแข่งกับเวลาใช่ไหมครับ เราต้องการทำอะไรอย่างหนึ่งมันต้องเร็วอ่ะต้องรีบนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้อยู่ใน Buddy Creation Private Group นะครับ ก็ search หาแล้วก็ขอ invite เข้ามานะครับ แล้วก็ในในกลุ่มนั้นนะเดี๋ยวผมจะมี มีคลิปอะไรพิเศษสอนอะไรพิเศษลงไปในกลุ่มนั้น หรือว่าเราจะพูดคุยกันเยอะเป็นพิเศษในกลุ่มนั้นนะครับ มีคำถามอะไรก็ ยิงเข้ามาครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะ คงจะได้ประโยชน์บ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม